Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะขอนำเสนอพระผงสุพรรณซึ่งเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียง และจัดว่าเป็นพระที่อยู่ในชุดเบญจภาคีที่เหล่านักบูชาพระต่างต้องการที่จะหามาไว้ในครอบครอง และวันนี้ครับเราจะขอบอกเล่าประวัติและพุทธคุณของพระผงสุพรรณกันครับ ลักษณะของพระผงสุพรรณนั้นกรอบจะเป็นรูปสามเหลี่ยมยอดตัดหรือตัดด้วยตอกตลอดจนขอบข้างเป็นพุทธรูปศิลปะสมัยอู่ทอง พระเกศซ้อนกันสามชั้น พระกันหย่อนยาน ปลายพระกันซ้ายหักเข้ามุม ในต้นของพระกันติดกับพระเศียรคล้ายกับหูแพะ พระอุระคล้ายกับหัวช้าง พระอุทรแฟบ ส่วนด้านหลังนั้นจะปรากฏรอยนิ้วเกือบทุกองค์ พระผงสุพรรณนั้นพบจากพระปางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปสุพรรณบุรี ซึ่งขณะนั้นพระยาสุนทรสงครามเจ้าเมืองสุพรรณได้นำเอาพระเครื่อง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปลีลาหล่อด้วยโลหะธาตุ นั่นก็คือพระผงสุพรรณขึ้นทูลเกล้าถวายตำนานการสร้างพระผงสุพรรณนั้น เล่ากันว่าเกิดจากฤาษีพิลาไลยซึ่งเป็นประธานในการจัดสร้างพระผงสุพรรณจัดทำด้วยฤทธิ์และมีฤาษีอีกสี่ตน ซึ่งพร้อมใจกันนำเอาแร่และว่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เมื่อฤาษีได้แร่และว่านแล้ว จึงอัญเชิญเทพเทวดาเข้ามาช่วยกันทำพิธี ซึ่งได้นำเอาว่านนั้นมาบดเป็นผงปั้นพิมพ์ด้วยลายมือ และได้หล่อเป็นพิมพ์ต่างๆ มีอานุภาพแตกต่างกัน เสกด้วยมนต์คาถาครบสามเดือน จากนั้นจึงเอาไปประดิษฐานไว้ในสถูปใหญ่แห่งเมืองสุพรรณบุรี ถ้าผู้ใดได้พบให้รีบเอาไปสักการะบูชา ซึ่งถือว่าเป็นของที่วิเศษนัก ซึ่งในสมัยก่อนโน้นนะครับ มีเรื่องเล่ากันว่า ชาวสุพรรณบุรีจะนิยมกีฬาชนควาย ซึ่งมีการพนันกัน เอาเงินเอาทองและเล่นกันเป็นจำนวนมาก ประจวบกับในระหว่างนั้นพระผงสุพรรณนั้นมีมาก และไม่ค่อยมีมูลค่าเหมือนเช่นปัจจุบัน จึงได้นำเอาพระผงสุพรรณองค์ที่แตกหักไปป่นให้ละเอียดผสมคลุกเคล้ากับหญ้าให้ควายกิน และนำควายไปชน ปรากฏว่าควายที่กินเศษผงของพระผงสุพรรณเข้าไป สามารถขวิดได้ดีมาก อีกทั้งยังหนังเหนียวอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนักครับ พระผงสุพรรณรุ่นโชคทรัพย์ไม่หมด ความเชื่อห้อยพระผงสุพรรณแล้วจะมีพุทธคุณในด้านเมตตาบารมี ส่งเสริมความเป็นผู้นำ น่าเกรงขาม คงกระพัน การมีโชค โภคทรัพย์ ความมีเสน่ห์ ขจัดทุกข์ความสงบ และมีความหนักแน่นครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระผงสุพรรณรุ่นโชคทรัพย์ไม่หมด สามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ